Good morning ตื่นหรือยัง เสียงเจ้าเจ้ามา มาดื่มน้ำอุ่นๆน้ำชามะนาว ใส่น้ำผึ้งดูสิ น้ำผึ้งเดือนห้า ใครบอกว่าหวานน้ำผึ้งมะนาว เอาสักแก้วไหมคะ ร้อนๆชื่นใจ เสียงดีเสียงใส มอบให้แด่ยูทูบเบอร์สำหรับคนใช้เสียงนะคะ อย่าลืมดูแล หลอดเสียงของท่านนะจ๊ะ ดื่มอุ่นๆร้อนๆชามะนาว ชาขิงมะนาว ชอบชอบ สักแก้วใหญ่ๆ ตื่นขึ้นมาหนึ่งแก้วค่ะ เลยจะดื่มนมโอวัลตินนะคะ มุมนี้เป็นมุม มุมส่วนตัวเมาะมอย หอยสังหอยก็สวย หอยมีหอยเล็กหอยใหญ่ หอยเล็กหอยใหญ่ มุมหอย ประดับประดาด้วยหอย หอยดีมีราคาวะสันเอาใช่ อันนี้หอย หอยมีราคาจะเป็นหอยสีขาวนี้ เขาจะเอาไปทำไข่มุก เขาเรียกว่าหอยมีราคา หอยมีวาสนา หอยมีราคา หอย นี่เอาไปหอยที่วาวๆไข่มุกสีเขียวสีขาว หอยดี หอยไม่ดีก็มีนะวสันหอยไม่ดีเราก็ไม่เก็บมา <laughs> นะคะ เมาส์มอยเป็นอย่างไรเพื่อนๆ เนาะ เราก็ ฟังข่าว ข่าวฟังนู่นฟังนี่ไป ทำไป เรามีความสุข บุญวาสนาวันนี้เป็นวันศุกร์ขอให้ท่านมีความสุขนะคะ เพื่อนๆทุกคน ความสุขเราหาเองได้ นะคะ ความสุข กายสุขใจเรา หาเองได้ไม่ต้องไปเบียดเบียนใครนะคะ คนขยันก็มีความสุข และคนขยัน ไม่อด แต่คนคดนี้กินไม่นาน คนขยันไม่อด คนคดกินไม่นาน ท่องให้ขึ้นใจคนซื่อสัตย์ ซื่อตรงโปร่งใสก็อยู่ได้นาน เทียบหน้าสองหน้าคนโกหกจะเป็นหน้า แค่ถาม ก็มีพิรุธแล้วนะคะ แต่คนที่จริงใจนี้มันจะออกมาทาง สีหน้าแววตา นี้นะคะ ในการมองคน แรกๆเราอาจจะยังไม่รู้ แต่พอเรา รู้จัก นิสัยใจคอของคน เราก็ ถอยห่างอีกนิด อีกนิดนั่นแหละ ถอยห่างนะคะ อย่าไปจมปัก คนไหนจมปักคนนั้นจะเป็นทุกข์ คนไหนจะ ไม่ต้องไป แต่เรามาจมปักให้ครอบครัวและลูกหน้าที่ภาระและหน้าที่ของเราแต่ละวันมันก็ มีอยู่แล้วต่างคน ต่างมีภาระและหน้าที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ เราหนึ่งตื่นขึ้นมาคนนั้นไปทำงานคนนี้เรา ภาระอย่างเห็น ใครที่ยังอย่าท้อถอยใครที่เป็นกำลังใจอย่างภาระในการดูแลบ้านนี้เราต้อง เพอร์เฟกต์เหมือน ประจุบนะขอเอ่ยชื่อน้องสาวประจุบเขาทำงานแล้วเขาก็ต้องมีแบ่งเวลาตื่นเช้าก็ต้อง เนาะการดูแล คุณภาพชีวิตของคนแก่นี้ รวมทั้งเทอราพีบำบัด นะคะ สำหรับคนที่มีจิตใจดีเขาก็ได้การตอบแทนที่ดี คนไหน คนไหนที่ มีจิตใจไม่ดีแล้วก็ ไม่ทำงานเป็นชิ้นเป็นอันเขาก็จะจะรอแต่ความหวังมันไม่ได้นะคะ ต้อง ฝึก ต้องอดทนอดกลั้นอดออม อดออมนะคะ มันถึงจะชีวิตถึงจะดำรง ในชีวิตประจำวันไปรอด เราต้องมีการวางแผน เพื่ออนาคตด้วย นะจ๊ะ การประหยัดคนรวยยิ่งรวยเขายิ่งประหยัด นะคะ ไม่ อายุเราก็ปูนนี้แล้วเราผ่านชีวิตมาเยอะผ่านการทำงาน อย่างไปทำงานนี้คนรวยนี้ ทำงาน วิมาอยู่ที่สวิตนี่ยี่สิบสี่ปีค่ะ จะย้ายกลับแล้วเกษียณแล้ว ไปทำงานเราก็ได้ ความรู้แตกต่างกัน อย่างร้านอาหารเนี่ย อย่างมีแตง อยู่ลูกหนึ่ง เขาจะใช้ในการประดับจานนี้ได้เป็นร้อยๆเป็นห้าสิบจานเลยนะ ทำเป็นรูปที่ประดับจานนะ อย่างมันเขามีจุดดำๆข้างบนมันจะเริ่ม เสีย เชฟเขาก็จะบอกว่าให้ตัดออกข้างบนนะคะ มีคนหนึ่งเขาเอา ต้องถาม เราต้องเห็นไหมขนาด ข้างบนมันเสียเขาตัดออกเขาใช้ข้างล่างในการ ตกแต่งจาน นี่แหละคนรวยเขาไม่ให้ทิ้งนะคะ เขาจะนำอย่างคนรวยๆเห็นไหมหลายคน ที่เมืองนอกก็มีร้าน second hand อ่ะ เห็นไหมคนรวยบางคน ใช้ฟุ่มเฟือยขนเสื้อผ้ามีแต่ดีๆไปทิ้งอย่างเขาก็จะมาเขาไปขายเขาก็จะมามีร้านมือสอง นี่แหละเขาเรียกว่ารีไซเคิลกระดาษเนี่ยที่วิไปเรียนกระดาษนี่มาต้มเป็นต้มเอากระดาษมารีไซเคิลเป็นซองจดหมายเป็นกล่องของขวัญโอ้ยสวยค่ะ ได้ความรู้เยอะแยะนะคะ ฉะนั้นเวลา เวลาเรามีเงินมีคนนิยมสมพรก็จงมีคนเอามาให้เราก็ต้องตระหนักในใจเรานะคะ เงินทองไม่ได้มานั่งอยู่เฉยๆไม่มีใครห้าบาทเขาก็ไม่ให้นะคะฝรั่งอันนั้นถ้าคุณมีคนช่วยคุณแล้วคุณอย่าลืมว่าคุณเป็นใครมาจากไหน คุณก็จะเจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะนะจ๊ะ ฝากเป็นข้อคิด ในการดำรงชีวิตของคน ไปไปดื่มน้ำชาเดี๋ยวน้ำชาจะเย็นก่อน ชาน้ำผึ้งวันนี้ชาน้ำผึ้งเดือนห้านะคะ ข้อคิดข้อคิดดีๆ สาระดีดี